สวัสดีครับ อยู่ที่ช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโทรศัพท์มือถือซึ่งเราไม่ได้รีวิวโทรศัพท์กันมานานแล้วเนาะแล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะตั้งแต่ปี 2016 ปี 59 นะปัจจุบันนี้ปี 2023 แล้วก็ประมาณ 7 ปีแล้วนะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้สำหรับเจ้า Samsung Galaxy S7 นะครับ S7 นะซึ่ง S7 เนี่ยยอมรับถ้าคนผมอะ ทันตอนมันเปิดตัวใหม่ๆตอนนั้นผมจำได้เลยคือแบบตอนที่ผมเห็นคลิปอะ เฮ้ยมันสวยกว่าคือผมอันนี้มันความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึก S7 อะมันดูแบบมีมิติมากกว่า Galaxy S6 ในยุคนั้นนะครับ S6 ซึ่งเจ้า S6 เนี่ยตอนนี้ผมก็ตามหาอยู่นะแต่ S7 เนี่ยผมขออันนี้ขอนอกเรื่องไม่ได้ขอนอกเรื่องหรอกขอเกริ่นนิดนึงเจ้า S7 เนี่ยผมตามหามาตั้งแต่ปี 2020 แล้ว นะครับแล้วก็ที่ตามหาไม่ได้สักทีเนี่ยเพราะว่าผมอะอยากได้เครื่องที่มีกล่องอย่างนี้แล้วก็ตัวเครื่องเป็นสีดำนะครับซึ่ง ผมบางทีมีหลุดมาเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นราคามันสูงผมเลยแบบอุ้ยงั้นเดี๋ยวรอก่อนละกันจนไปไปมามาปีนี้เนี่ยผมก็ไปเปิดใน Facebook Marketplace นะเพื่อไปดูว่าแบบมี S7 ไหมแล้วก็บังเอิญไปเจอคนนึงขายแล้ว Galaxy ตัวนั้นอ่ะมันเป็นเครื่องค้างสต็อกเลยแบบเฮ้ย <laughs> เครื่องค้างสต็อกคุณผู้ชมคิดโทรศัพท์7ปีค้างสต็อกอ่ะเลยแบบ เฮ้ย รออะไรคว้ามาสิ <laughs> เลยก็ได้มาอยู่ที่มือผมตอนนี้นะครับอันนี้เป็นเครื่องป้ายแดงมือหนึ่ง ที่ผ่านมา7ปีแล้วยังไม่มีใครซื้อนะครับแต่ คืออันนี้ผมนะเปิดตัวนะจริงๆตัวเครื่องอ่ะดูจากกล่องนะกล่องอ่ะมันบอกว่าเครื่องนี้ผลิตเมื่อปี 2017 ก็คือ6ปีนะครับแต่ผมขอนับตามรุ่นมันละกันเพราะว่า S7 ตอนเพราะว่าปี 2017 ตอนนั้นเนี่ย มันเป็นปีของ Galaxy S8 นะครับเราขอนับตามรุ่นของมันแล้วกันคิดดูจากโทรศัพท์6-7 ปีอ่ะ ค้างสต็อกอ่ะแล้วแบบมันหลงเหลือถึงทุกวันนี้ได้อ่ะมันมีไม่กี่เครื่องนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวรับบ้าเดี๋ยวขอ ใบอีกนิดนึงแล้วกันขอเกริ่นอีกคลิปหนึ่งคลิปหน้าที่ผมจะลงเนี่ยไม่ใช่อาทิตย์หน้านะ อาทิตย์หน้าหน้าอีกคลิปนึงเนี่ยมันจะเป็น Galaxy S7 Edge สี Limited หนึ่งเครื่องนะผมมาหา2เครื่องคือมันมี2สีใช่ไหมก็คือสีฟ้ากับสีชมพูซึ่งตอนนี้ผมเจอสีหนึ่งแล้วสีชมพูเหมือน นี่เหมือนเขาเรียกไงคือมันมีเขาเพิ่งขายพอดีนะครับเลยก็ตอนนี้เดี๋ยวเขาหาเครื่องให้ผมอยู่ถ้าเขาหาได้เนี่ย ผมก็จะมาทำรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ย Galaxy S7 เนี่ย ผมไม่เคยใช้ตอนนั้นผมตอนมียุคนึงผมใช้แต่ผมใช้เป็นรุ่น S7 Edge ผมใช้รุ่นท็อปกว่านี้นะครับในยุคนั้นมี โอเค เราเกริ่นกันมาเยอะแล้ว เรามาดูรายละเอียดของตัวกล่องกันก่อนเลยละกัน ตัวกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มองกล่องแล้วมันคิดถึงวันเก่าๆเนาะ <laughs> นะ นี่ตรงนี้ก็เขียนว่า Samsung Galaxy S7 นะครับ 32 จิกนะ ตอนนั้นมันมีอยู่ 2 ความจุก็คือ 32 จิกกับ 64 จิกนะ ซึ่งตอนนั้น 32 จิกก็ใช้เหลือๆแล้ว มันไม่ได้ใช้เหลือหรอก คือมันใช้พอดี feel ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบัน feel เหมือน 128 จิกในปัจจุบันในยุคนั้นนะในยุคนั้น เพราะว่าตอนนั้น 128 กิกยังเป็นความจุสูงสุดอยู่เลยในโทรศัพท์บางยี่ห้อนะครับ นี่ S7 มามองดูด้านข้าง ด้านข้างนี่ผมซื้อเป็นสีดำนะ มันเลยเป็นอย่างนี้นะครับ สีดำสี Black Onyx นะครับ ถ้าอ่านไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ตรงนี้เขียนว่า do not accept in seal broken ก็คือเหมือนถ้าสมมติตอนนั้นถ้าเราซื้อตอนป้ายแดงนะ ตอนที่มันมือหนึ่งเนี่ย ซื้อแล้วมันมีซีลรอยแกะอย่างนี้เนี่ย แปลว่าโทรศัพท์มีคนแกะไปดูแล้วนะครับ นี่เขาเลยก็เขียนเตือนเอาไว้นิดนึง ด้านหลังตรงนี้ก็จะเขียนว่า Samsung Galaxy S7 นะ ตรงนี้ แล้วก็เขียน 4 เครื่องนี้รองรับ 4G LTE เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ 64 บิต Octa Core Processor RAM 4 GB นะ จอเป็นจอเดี๋ยวเราค่อยไปเล่าอะไรอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เอ้เล่าเลย จอเนี่ยขนาด 5.1 นิ้วนะครับวัดในแนวทะแยง เป็นจอ Quad HD Sum AMOLED นะครับ นี่ AMOLED นั่นแหละ แต่มันมี S มาทำไมไม่รู้ Dual Pixel 12 12 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลัง กล้องหน้า 5 ล้านนะ นี่กันน้ำระดับ IP68 ซึ่งตอนนั้นน่าจะเป็นซัมซุงรุ่นแรกเลยมั้งที่มันกันน้ำได้อ่ะหลายคนจะงงว่า เอ้ย กันน้ำได้ S5 ก็ทำได้ S5 มันกันการโดนน้ำครับ คือแบบน้ำกระเด็นอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยกัน แต่ถ้าเป็น S7 เนี่ยมันเอาลงน้ำได้ แต่เครื่องไม่รับประกันนะว่าน้ำจะเข้าเครื่องหรือเปล่า ถ้าน้ำเข้าเครื่องก็ขาดประกันนะครับ นี่ในตอนนั้น นี่แล้วก็รองรับ Wireless Charging นะ Memory 32 กิกนะครับ ด้านบนก็เป็นอย่างนี้นะ กล่องจะคล้ายๆกับ Galaxy S8 นะ นี่เขียน Duos นะครับ Duos อันนี้จะเป็นรองรับซิม ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย Samsung ทำเป็น 2 ซิมได้แล้วนะครับผม นี่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้เขียนว่า 2017 เดือน 3 นะ อันนี้คือวันที่เครื่องนี้ผลิตขึ้นมานะครับ นี่แต่แปลว่าเครื่องนี้ผลิตหลัง S8 ออกแล้วสิ เพราะว่า S8 มันออกประมาณมกรากุมภาปีนั้น ผมจำได้นะครับ นี่แล้วก็นี้เขียนว่า SM-G930 อันนี้คือโมเดลของ S7 นะ Color Black Onyx นะครับ แล้วก็พวกเลข IMEI อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค งั้นเราแกะกันเลยดีกว่านะ ตื่นเต้น อันนี้ผมมีแกะมาเช็คแล้วนิดนึงนะครับ นี่คือตัวเครื่องนะ ซีลมันไม่มีตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตื่นเต้นอะเพราะมันเป็นโทรศัพท์มันเป็นเหมือนในฝันผมอีกเครื่องนึงเหมือนกันนะสำหรับเจ้า S7 เนี่ย คิดว่าอย่างนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น พวกสติกเกอร์นะครับ ที่มันเขาติดตรงนี้ นะแต่ตรงนี้เนี่ย นี่อันนี้เป็นถาดรองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในเครื่องก่อน เอ้ยข้างในกล่องกันก่อน อันนี้นะครับก็จะมีพวกแบบคู่มือนะ อะไรอย่างนี้เราแกะออกมาได้นะครับ ใหม่มากอะเอาจริงๆกินใหม่อยู่ครบอะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมขอไม่แกะนะ เพราะขี้เกียจเก็บ <laughs> นะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถาดที่จิ้มซิมอยู่ตรงนี้เลย นะ นี่แต่ก่อนซัมซุงซื้อมานี่มันให้ครบมาไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ให้แค่สายชาร์จเองมั้ง แต่ก่อนหัวชาร์จก็ให้นะครับ อันนี้เป็นหัวชาร์จ 15 วัตต์เดิมจากโรงงานนะครับ นี่ตอนนั้น Samsung Fast Charge 15 วัตต์นะ สูงสุดของเขา Adaptive Fast Charging เนี่ย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ย 5 โวลต์ 2 แอมป์ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ นี่ไว้อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สายชาร์จนะครับ นี่ สายชาร์จตอนนั้น Samsung ยังเป็น Micro USB อยู่นะ ในยุคนั้น Type C ยังไม่มี นะครับ เอ้ยมีแล้วใน Galaxy Note 7 แต่ Note 7 มันบังเอิญตอนนั้นมันมีปัญหาตามข่าวกันนี่แหละนะครับ เขาเลยก็ยกเลิกไป แต่จริงๆ โทรศัพท์ Samsung ที่เป็น USB port ที่เป็น USB Type C เครื่องแรกเนี่ย ก็คือ Samsung Note 7 นะครับ รุ่นที่มีปัญหา นะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ Micro USB อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่นะ USB connector นะครับ นี่แบบ เปลี่ยนจาก micro USB เป็นนี่นะครับไว้ต่อพวกแฟลชไดรฟ์อะไรอย่างนี้เนาะซึ่ง Samsung ให้มาครบนั้นอยู่ในยุคนั้น เดี๋ยวนี้มันทำไมมันหายไปเนี่ย <laughs> นะ แล้วก็หลังๆมานี่ผมอาจจะตามยุค Samsung ไม่ทันแล้วนะ เพราะว่าผมหลังๆมาผมเปลี่ยนแบรนด์นะครับ แต่ก่อนผมใช้ Samsung ตลอดนะ ตั้งแต่ Galaxy S7 นะครับ S7 Edge เนี่ย แล้วก็มีเปลี่ยนไป iPhone อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมา Galaxy Note 8 นะในยุคนั้น ซึ่งตั้งแต่ถ้าคนไหนติดตามข่าวผมมาเนี่ยจะรู้ว่าผมไม่ได้ซื้อ Samsung มาประมาณ 3 ปีแล้ว 2-3 ปีแล้ว เพราะว่า เนื่องจากว่าผมใช้ Galaxy Note 20 ในวันนั้น Note 20 วันนั้นยังเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ใช้แล้วมันเกิดเครื่องมันลบข้อมูลตัวเองทิ้งทั้งหมด ก็คือผมเลยก็ไม่ได้ซื้อ Samsung อีกเลยตั้งแต่วันนั้นนะครับ เลยก็กลับไปชอบพวกโทรศัพท์เก่าๆของ Samsung คือพวกรุ่นอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเติบโตมาในยุคนี้ไง นะ นี่ มีหูฟังด้วยนะครับ หูฟังซึ่งยุคนั้นหูฟังยังใส่กล่องดีเลยอะ นี่ นะเนี่ยหูฟังอะนะครับ ผมขอไม่แกะซีลนะ แต่ให้ดูแล้วกันมันมีจุกมีอะไรอย่างงี้ด้วยอะ นี่ นะครับ โอเค เก็บเก็บเก็บมาเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเครื่องกันต่อ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ยับเลย นะ เฮ้ยทำไมใส่ไม่ได้ อะไรนี้ใส่เข้าอันนี้เรียบร้อยนะครับกำลังงงอยู่ เอาออกได้แต่ใส่ไม่ได้โอเคปิดนะครับ ตัวเครื่องก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาเล่าข้อมูลคร่าวๆของตัวเครื่องก่อนเลยละกันโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยเปิดตัวเนี่ยเมื่อวันที่22กุมภาพันธ์ปี 2559นะหรือปี 2016นะครับผม นี่เราเปิดเครื่องเลยกดเปิด Samsung Galaxy S7 นี่เอาดีนะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวในวันนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ 23,900 บาทแล้วก็เปิดตัวเนี่ยมีทั้งหมด4สีนะในวันนั้นก็คือสี black คือสีดำสีเงินสีทองแล้วก็สีขาวซึ่งสีขาวนี่ผมไม่ค่อยเห็นคนซื้อกันนะในยุคนั้น แล้วก็สีเงินด้วยตอนนั้นคนซื้อน่ะมีแต่สีดำกับสีทองนะทุกวันนี้ในตลาดก็เลยมีแต่สีดำสีทองไงเพราะว่าสีเงินสีขาว คนซื้อน้อยนะ นี่นะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่152กรัมแค่นั้นเองถือว่าเบามากนะไม่เหมือนโทรศัพท์เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้200ขึ้นกันหมดแล้วไม่ก็190ขึ้นกันหมดแล้วไอ้พวกเรือธงเนี่ย ใหม่ไม่ใหม่อ่ะดูนี่ เรามาเริ่มต้นใช้กันนะครับเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อ Wi-Fi กันก่อน นะเครื่องนี้ผมจะไม่ล็อกอินชื่อผมนะ เอ๊ะถัดไปได้ไม่ต้องต่อ Wi-Fi นะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ นี่ก่อนแล้วกัน ผมจะไม่อัปเดตซอฟต์แวร์นะ วันนี้2017อะไรแล้วปีนี้มันปีไหนแล้ว โอ้ย้อนหลังไปไกลเกิน โอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy S7 Edge เครื่องนี้เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ นี่ คิดถึงอะคิดถึงเหรอคือแบบคือผมเอาที่ผมบอกคิดถึงเนี่ยเพราะในยุคนั้นอะเนี่ย Samsung Gift เนี่ยดูดิตอนนั้นยังมี Samsung Gift อยู่อะนะเนี่ยพวกไอคอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันมีคนนึงเขาบอกว่าเงินเราไม่สามารถซื้อเวลาได้ใช่ไหมซึ่งก็จริงเราไม่สามารถเอาเงินซื้อเวลาได้แต่เราสามารถซื้อของที่อยู่ในเวลานั้นที่เราผ่านมาได้นะครับนี่ก็คือเจ้าคันนี้เครื่องนี้อยู่ในช่วงนั้นก็แบบ เด็กผมยังเด็กอยู่อะตอนนั้นอะจำได้เลยแบบตอนนั้นแบบใช้ตอนนั้น S7 อะผมซื้อช่วงประมาณ iPhone 7 เพิ่งเปิดตัวช่วงประมาณกันยานะช่วงนั้น เพราะตอนนั้นจำได้ว่าตอนนั้นอะผมเดี๋ยวผมค่อยเล่าในคลิปนู้นคลิปนี้เราขอเล่าแค่ S7 นะครับนี่เดี๋ยวผมขอย้อนนิดนึง Galaxy S7 เนี่ยผมเห็นครั้งแรกเลยนะคลิปของพี่ซีฉัตรปวีนะ นี่ตอนนั้นพี่ซีฉัตรปวีเขารีวิวที่อะไรที่ทะเลมั้งโรงแรมทะเลอะไรโรงแรมที่มีทะเลนะข้างหน้าผมพอจำได้อยู่นะครับคลิปในวันนั้น นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะสีดำสวยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเล่าข้อมูลต่อละกันแล้วก็โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวเรามาดู <laughs> เดี๋ยวเราไม่เล่าข้อมูลนะ เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดของอย่างนี้กันก่อนเลยละกัน นี่ตรงนี้ก็จะมีเขียนโลโก้ซัมซุงมีกล้องนะครับ กล้องเนี่ยกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล รูรับแสงขนาดอยู่ที่ f 1.7 นะครับ ผมจำได้นะ เพราะตอนนั้นจำได้ว่ามันเปิดตัวมามันโฆษณาเรื่องรูรับแสงมาก เพราะว่าในยุคนั้นรูรับแสงโทรศัพท์ส่วนมากจะอยู่หลักแบบ2จุดสักอย่างอยู่เลยในตอนนั้นนะ อันนี้ f 1.7 ซึ่งถ่ายตอนนั้นจะชูโรงในเรื่องการถ่ายที่แสงน้อยได้ดีนะครับ ถ่ายแล้วมันไม่มืดเหมือน iPhone อะถ้าพูดตามตรงนะครับ ยุคนั้นก็ยังเป็น iPhone 6s อยู่นะ เจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้ นี่ด้านข้างกรอบของตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ นี่เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ กล้องเนี่ยถ้าผมมี S6 Edge นะ แต่ S6 Edge ตอนนี้อยู่เครื่องอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็นของ S7 เดี๋ยวผมพอให้ดูแล้วกัน S7 นี่กล้องนี่แทบจะติดกับตัวฝาหลังไปแล้วอ่ะ ถ้าเป็น S6 อ่ะมันจะนูนออกมานะครับ มันจะนูนแบบมานิดนึงอ่ะนะ S7 นี่คือกล้องมันจะฝังแล้วแล้วตัวเครื่องหนาขึ้นด้วยนะครับ มันเลยก็ทำให้เครื่องไอ้กล้องอ่ะมันบางลงนะครับ มันเลยเป็นอย่างนี้ ซึ่งออกมาสวยเลยผมชอบนะครับ ส่วนตัว นี่อาจจะมีรอยนิ้วมือนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราจับเล่นกันแล้ว กล้องเนี่ย กล้องหลังตามที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลย ก็คือกล้องความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล รูรับแสงขนาด f 1.7 เหมือนกับกล้องหน้านะ แล้วก็ไฟแฟลชเนี่ย ตรงนี้เป็นไฟแฟลช LED ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่เราในยุคนั้นนี่ผมยอมรับเลยผมชอบซัมซุงตรงนี้แหละ ยุคนั้นซัมซุงมันสามารถวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจผ่านโทรศัพท์ได้เลย โดยไม่ต้องใส่สมาร์ทวอทช์นะครับ อันนี้ไม่ใช่สมาร์ทวอทช์ <laughs> นี่ในยุคนั้นเนี่ยผมอ่ะชอบฟังก์ชันนี้มากตอนเด็กๆอ่ะผมแบบชอบแบบเอามือไปจับอย่างเงี้ยมันจะเป็นไฟสีแดงๆ แล้วเราก็สามารถดูพวกหัวใจได้นะว่าหัวใจเราเต้นเท่าไหร่อะไรยังไง เวลาเราเหนื่อยๆอย่างเงี้ยก็ไปวัดได้นะครับ แต่ตั้งแต่ Galaxy Note 8 ขึ้นมาเนี่ย หรือ S8 ถ้าจำไม่ผิดนะ มันไม่มีอย่างนั้นแล้วซัมซุงไม่ทำแล้วเพราะบอกว่าคนใช้น้อย <laughs> นั่นแหละนะ แต่ผมชอบจริงๆฟังก์ชันเนี้ยในยุคนั้นนะพอมันจริงๆผมลืมไปแล้วเนี่ย แต่พอแบบมาเห็นแล้วแบบมันความจำมันย้อนอะนะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K 30 เฟรมนะ ก็ยุคนั้นนี่ก็ 4K ก็สุดๆแล้วอะนะ แล้วก็ระบบป้องกันเนี่ย ระบบป้องกันภาพสั่นไหวหรือพวกแบบระบบการสั่นสะเทือนเนี่ยกันสั่นเนี่ยใช้คำนี้ดีกว่ากันสั่นกันสั่นเป็นแบบ optical เป็นแบบ OIS นะยุคนั้น OIS แล้วเหรอ <laughs> นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะตัวเครื่อง แล้วก็ในยุคนั้นนี่คือจุดที่ซัมซุงโฆษณาบ่อยมากก็คือมี always on display แบบนี้ นี่ always on display นะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มามองข้างบน ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ซิมนะครับ นี่ที่ใส่ซิมตรงนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นที่ใส่ซิมแบบ Hybrid Slot นะครับ ก็จะเป็น ใส่ได้2ซิม แต่ถ้าไม่ใส่แต่ถ้าจะใส่ micro SD card เนี่ยจะเหลืออยู่ซิมเดียวนะครับ เพราะว่าไอ้ micro SD card กับที่ จิ้มซิมเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ มันใส่ด้วยกันได้ นะ นี่เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวคุณผู้ชมนึกภาพกันไม่ออก <laughs> นะครับ เดี๋ยวให้ดูเพราะว่าแต่ถ้าคนไหนสายโทรศัพท์น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่า Hybrid Slot เขาจะเรียกคำนี้ว่า Hybrid Slot นะ นี่เดี๋ยวผมจิ้มให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวบางคนนึกไม่ออกเพราะว่า พูดแล้วมันอธิบายยากนะครับ จิ้มไม่ถูกนะ อันนี้ไมค์นะครับ ไมโครโฟนนะครับ อย่าไปจิ้มผิดนะ เห็นนะ <laughs> อย่าจิ้มผิดเด็ดขาดนะครับ นี่ มีไฟสีฟ้าขึ้นเรียบร้อยนะ นี่ที่ผมบอกเป็น hybrid slot เห็นไหม ตรงเนี้ยใส่ซิม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ซิม แต่ถ้าเราไม่ใส่ซิมเราเอา micro SD card มาวางเนี่ย เราจะใส่ซิมไม่ได้เห็นไหมมันจะมีร่องใส่ซิมอยู่ นี่นะครับ แล้วก็มีซีลพวกกันน้ำอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ผมขอไม่ test นะ เพราะโทรศัพท์มันเก่าแล้วนะครับ 6 ปีแล้วผลิตออกมาเนี่ย นะ นี่ always on นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะสำหรับเจ้า Galaxy S7 ซึ่งค่อนข้าง คือผมมาชอบอยู่แล้ว Samsung เนี่ย แต่แค่ติดตรงปัญหาตรงนั้นนี่แหละนะครับ แต่ใจจริงอยากได้ S23 ไหมอันนี้ก็ ยอมรับใจผมก็อยากได้นะ เพราะว่าแบบ คือผมต้องใช้โทรศัพท์ 2 OS นะครับปกตินะ ปกติผมต้องใช้ 2 OS นะ เพราะว่ามันจะได้แบบทำงานสะดวก เพราะว่าบางอย่าง iPhone มันก็ถ้าคนไหนสายทำงานจริงๆอ่ะจะรู้ว่า iPhone อ่ะมันเสถียรแหละ แต่มันจะไม่ได้คล่องเหมือน Samsung Samsung มันจะเหมือนไปโคอะไรเยอะมั้ง มันเลยก็แบบ นี่มันเลยแบบ ใช้งานบางแอปสะดวกกว่านะครับ อย่างพวกแอปของ Google อะไรอย่างนี้เนี่ย iPhone เดี๋ยวนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะ แต่ Samsung ก็ยังแบบสะดวกอยู่ แล้วก็ผมติดปากกา เพราะผมชอบปากกามากนะ นี่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับโอเคเราลองมาดูเล่นเครื่องกันต่อ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ รูปภาพนะครับ เครื่องใหม่อยู่นะ ยังไม่มีอะไร กล้องเราเปิดได้นะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้ ซึ่งกล้องเราขอไม่ถ่ายเล่นนะ นี่ เห็นไหมก็คือแบบ ยุคนั้นคือสวยแล้วอะนะ นี่มันสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ เอามือแบบไปจับตรงนี้เพื่อถ่าย เห็นว่าจะมีไฟแดงๆขึ้นเห็นไหม เป็นเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเราถ่ายก็แบบ เอามือไว้อย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะถ่ายให้เราเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับเจ้าฟังก์ชันนี้ แล้วก็ใช้มืออย่างนี้ได้ อันนี้นะ ตอนนี้คือผมทำเร็วไง มันจับไม่ทัน แต่ถ้าผมค้างอ่ะมันจะจับทัน นะ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็มีพวกแบบ นี่ถ่ายตัวเองมุมกว้าง ตอนนั้นผมถ่ายเหมือน ตอนนั้นผมเห่อมากอีโหมดเนี้ยอีถ่ายภาพตัวเองคือเหมือนกล้องอ่ะมันถ่ายแค่เนี้ยซัมซุงกล้องมันก็กว้างนะ แต่บางทีอยากให้กว้างกว่านี้เราก็ถ่ายเหมือนพาโนรามาได้นะครับ ถ่ายเหมือนเห็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ ถ่ายทอดสดได้ด้วย แต่ตอนนั้นผมไม่ได้เล่นวิดีโอ collage นี่ตอนนั้นผมเล่นโคตรบ่อยเลยใช้คำนี้เลยเพราะว่าแบบเฮ้อเด็กอะเนาะ ช็อตเสมือนจริง อะไรอย่างนี้ กล้องหลังก็จะมีโหมด อันนี้ผมเปิดเป็น HDR Auto เนี่ย นะ นี่ HDR Auto ไปนะครับโหมดอันนี้ถ้าเป็นโหมดอันนี้เนี่ยก็จะมี โหมดอัตโนมัติโหมด Pro โหมดพาโนรามาเคลื่อนไหวช้าคือ slow motion นั่นแหละนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ย ผมก็เล่นบ่อยเหมือนกันโฟกัสที่เลือกก็คือพวก Portrait นี่แหละหน้าชัดหลังเบลอ Hyperlapse ถ่ายแบบ Timelapse นั่นเองแต่เป็น Hyperlapse นะก็จะแบบจะดีกว่า Timelapse นิดนึง มีถ่ายโหมดอาหารช็อตเสมือนจริงก็คือเหมือนถ่ายแบบ360องศาแล้วก็เอียงโทรศัพท์ได้นะ นี่ในยุคนั้น video color แล้วก็ดาวน์โหลดเพิ่มเติมมาได้อีกนะครับ นี่ แล้วก็ฟังปุ่มนี้ นี่นะครับโอ้คิดถึงเนาะมันแบบผมไม่ได้จับอย่างนี้นานแล้วอะ โอเคแล้วก็ฟังเสียงกันซึ่งในแต่ละปีเนี่ยถ้าหลายคนเป็น แฟนคลับเป็นสาวกซัมซุงอ่ะน่าจะพอรู้อยู่ว่าแต่ละปีเสียงมันไม่เหมือนกันในเสียงที่เข้าเนี่ยอย่างเครื่องนี้จะเป็นอีกเสียงหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง เอาจริงๆผมชอบเสียงนี้นะ นะครับ คือผมอะอันนี้ผมขอพูดนิดนึงซัมซุงอะเสียงเรียกเข้าดูแต่ก่อนมันดูมีแบบมันดูมีชีวิตชีวานะแต่รู้สึก หลังๆมาเนี่ยเสียงมันดูแบบยังไงไม่รู้คือมันเพราะนะผมชอบนะแต่ เสียงมันไม่ดูมีชีวิตชีวามันดูเศร้าๆอะ <laughs> นะไอ้โทนหลังๆเนี่ยผมลองสังเกตตั้งแต่ Galaxy S ไอ้ตั้งแต่ Z Flip ผมขึ้นมาเนี่ย Z Flip 3นะเสียงดูเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะสำหรับเจ้า S7 แล้วก็เรามาเล่าเรื่องสเปคของชิปบ้างนะชิปพวกแบบอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่จอก่อนจอผมพูดไปแล้วนะไอ้เครื่องนี้ยังเป็นจอ 60 เฮิร์ตซ์ก็ยุคนั้นน่ะมันไม่มีหรอก120อ่ะ <laughs> นะมีแค่ 60 เฮิร์ตซ์ก็สุดๆแล้วในยุคนั้น หน้าจอเนี่ยเป็น Corning Gorilla Glass 4 นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะก็แข็งแรงทนทานแน่นอน นะแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1440 คูณ 2560 พิกเซล ความหนาแน่นของเม็ดพิกเซลเนี่ยคือ 577 ppi นะครับระบบปฏิบัติการของเครื่องนี้นะเพราะเครื่องนี้ผมไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์เครื่องนี้เนี่ย ระบบปฏิบัติการเป็น Android 6.0 Marshmallow นะชิป Exynos 8890 Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.3 GHz นะครับแล้วก็ GPU เนี่ยเป็น Mali T880 รุ่น MP12 นะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ผมพูดแค่นี้พอ นะอยากรู้ว่าเป็นซอฟต์แวร์อะไรก็ นี่มันมีวิธีเช็คอยู่ผมลืม <laughs> นี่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 แล้วข้อมูลซอฟต์แวร์ อ๋ออันนี้เป็น Android 7.0 แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องปี 2017 ไง อันนี้น่าจะเป็น Android 7.0 เออใช่ใช่ใช่นะครับ มันเป็น Android 7.0 ตัวไหนจำไม่ได้แล้ว นะ นี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะสำหรับเจ้า Galaxy S7 นะ ซึ่งผมก็ตามหามานานมากแล้วสรุปฝันก็เป็นจริงสักทีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังไล่เก็บแต่ละรุ่นแต่ละปีให้ครบนะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกัน คนไหนมีโทรศัพท์พวกแบบ Samsung S1 อะไรอย่างนี้มีกล่องนะ หรือ Galaxy Note 1 มีกล่องเนี่ย Note 3 Note 4 ของผมที่ผมพูดชื่อนี่ผมขอมีกล่องหมดนะ กล่องมาอย่างเงี้ย Note 3 Note 4 ขอสภาพดีนิดนึง นะ ก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ คนไหนมีหรือดูจบคลิปก็ได้ มี Facebook ผมอยู่ก็มาทัก Facebook หรือ Instagram ส่วนตัวผมก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ตามหาอยู่นะครับ ถ้าเห็นผมไม่ตอบนี่ไม่ใช่นะ ผมไม่เห็นแชท <laughs> นะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย see you again next time.